Yes เงินเข้าแล้วเว้ย กลับทางนี้อีกแล้วเหรอวะ
ทำไมไม่ยื่นภาษี
ไม่ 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 ฉันลืมยื่นภาษี
ภาษีสำหรับเด็กจบใหม่ที่คุณต้องรู้ คุณรู้หรือไม่ ทำไมเด็กจบใหม่ทำงานไม่ถึงปีก็ต้องยื่นภาษี เพราะการยื่นภาษีเป็นเรื่องของรายได้ ไม่ใช่เรื่องของอายุหรือระยะเวลาการทำงาน และถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเด็กจบใหม่ที่มีอายุการทำงานยังไม่ครบ 1 ปี หรือมีอายุน้อยกว่า 18 ปี หากมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องยื่นภาษี ก็ต้องทำการยื่นภาษีเงินได้บุคคลประจำปี เหมือนผู้มีรายได้คนอื่นๆ การยื่นภาษีเงินได้ประจำปี เป็นหน้าที่ของทุกคนที่มีรายได้ตามที่กฎหมายกำหนด และหลายคนมักมีความกังวลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องยื่นภาษี เราจะต้องเสียภาษีด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้ว แม้คุณจะยื่นภาษีเงินได้ประจำปี ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเสียภาษีเพิ่มเสมอไป เพราะการยื่นภาษีคือการแสดงรายได้ที่ได้รับมาตลอดทั้งปีเท่านั้น แต่การเสียภาษีคือหน้าที่ของผู้ที่เสียภาษีที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าใครบ้างล่ะที่ต้องยื่นภาษี กล่าวคือมีเงินได้สุทธิเกิน 150,000 บาท ซึ่งคุณสามารถคำนวณเงินได้สุทธิได้ง่ายๆ โดยคำนวณจาก เงินได้ตลอดทั้งปี ลบ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ลบ ค่าลดหย่อนส่วนตัว และลบ ค่าลดหย่อนเงินสมทบประกันสังคม จะเท่ากับเงินได้สุทธิที่ต้องเสียภาษี เงินได้สุทธิไม่เกิน 150,000 บาท ต้องทำการยื่นภาษีเท่านั้น ไม่ต้องเสียภาษี เงินได้สุทธิเกิน 150,000 บาท ต้องทำการยื่นภาษีและเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนด ค่าลดหย่อนเงินสมทบประกันสังคม อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามนโยบายของรัฐบาล โดยค่าลดหย่อนเงินสมทบประกันสังคมสำหรับการยื่นภาษี 2567 เงินสมทบประกันสังคม ผู้ประกันตน มาตรา 33 จะอยู่ที่ 9,000 บาทค่ะ เงินได้ คือรายได้จากการทำงาน ขายของ ขายของออนไลน์ และอีกมากมาย ไม่ว่ารายได้ของคุณจะเป็นเงินสด ทรัพย์สิน หรือสิทธิประโยชน์ที่ตีราคาได้ และอื่นๆ อีกมากมาย ล้วนเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ยกเว้นมีกฎหมายระบุไว้ว่า รายได้ของคุณได้รับการยกเว้นภาษี หากคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้จากงานประจำอย่างเดียว และเป็นผู้มีรายได้ทั้งปีไม่เกิน 120,000 บาท หรือมีเงินเดือน 10,000 บาท ไม่ต้องยื่นภาษี และมีการกำหนดขอบเขตการยื่นภาษีและการเสียภาษีตามตารางดังนี้ค่ะ ค่าภาษีตามฐานเงินเดือนตามตารางข้างต้น คิดจากค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท และเงินประกันสังคม 9,000 บาทเท่านั้น หากคุณมีสิทธิ์ลดหย่อนภาษีอื่นๆเพิ่มเติม ค่าภาษีที่ต้องจ่ายก็อาจจะลดลง รวมถึงโอกาสได้เงินคืนภาษีก็จะมากขึ้นด้วย ใบ 50 ทวิ หรือหนังสือหัก ณ ที่จ่าย คือเอกสารที่ใช้ยืนยันว่าการรับเงินค่าจ้างของคุณถูกหัก ณ ที่จ่ายเรียบร้อยแล้ว และเป็นเอกสารที่ช่วยให้คุณยื่นภาษีได้ง่ายขึ้น เพราะคุณสามารถนำรายได้ที่ได้รับทั้งปี และภาษี ณ ที่จ่ายที่ถูกหักสะสม มากรอกยื่นภาษีได้ทันที ซึ่งคุณสามารถขอใบ 50 ทวิ หรือหนังสือหัก ณ ที่จ่าย ได้จากบริษัทหรือคนที่จ่ายค่าจ้างให้คุณ และไม่ว่าคุณจะมีรายได้จากการทำงานประจำ เป็นมนุษย์เงินเดือน หรือฟรีแลนซ์ หรือประกอบอาชีพอิสระ ทุกครั้งที่ได้รับเงินค่าจ้างจากผู้ว่าจ้าง จะต้องถูกหักภาษี ณ ที่จ่าย และต้องได้รับใบ 50 ทวิเหมือนกัน โดยกฎหมายกำหนดระยะเวลาที่คุณจะต้องได้รับหนังสือหัก ณ ที่จ่ายไว้ดังนี้ กรณีทำงานประจำแบ่งเป็น 2 กรณี ทำงานจนถึงสิ้นปี นายจ้างหรือบริษัทจะต้องออกใบ 50 ทวิให้แก่ลูกจ้าง ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของปีถัดไป ออกจากงานระหว่างปี นายจ้างหรือบริษัทจะต้องออกใบ 50 ทวิให้แก่ลูกจ้าง ภายใน 1 เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกจากงาน กรณีเป็นคนทำงานอิสระหรือมีรายได้อื่นๆ หากคุณเป็นฟรีแลนซ์ ประกอบอาชีพอิสระ หรือมีรายได้อื่นๆ คุณจะต้องได้รับใบ 50 ทวิทุกครั้งที่มีการรับเงิน เพราะกฎหมายกำหนดให้ผู้จ่ายเงินหรือผู้ว่าจ้าง ต้องออกใบ 50 ทวิให้ผู้รับเงินหรือผู้ถูกหักภาษี ณ ที่จ่ายทันที เลขประจำตัวผู้เสียภาษี คือเลขที่กรมสรรพากรกำหนดขึ้น เพื่อใช้เป็นฐานในการบริหารจัดเก็บภาษี และถูกระบุอยู่ที่ส่วนบนของหนังสือหัก ณ ที่จ่ายที่คุณได้รับ เมื่อมีการจ่ายเงินค่าจ้างให้แก่คุณ โดยสามารถแบ่งออกเป็น ผู้มีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่าย ทั้งบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล เลขทะเบียนนิติบุคคลที่ออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ผู้ถูกหักภาษี ณ ที่จ่าย คือเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือเลขประจำตัวคนต่างด้าว แม้ว่าภาษีเงินได้ 90 กับภาษีเงินได้ 91 คือแบบฟอร์มที่แสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ ภาษีเงินได้ 90 คือแบบฟอร์มสำหรับผู้เสียภาษีที่มีรายได้อื่นๆ นอกเหนือจากการทำงานประจำหรือเงินเดือน ภาษีเงินได้ 91 คือแบบฟอร์มสำหรับผู้เสียภาษีที่มีรายได้จากการทำงานประจำหรือเงินเดือนเพียงอย่างเดียว บอกก่อนว่าคุณจะได้รับการยกเว้นการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็ต่อเมื่อ คุณมีรายได้ตลอดทั้งปีไม่เกิน 120,000 บาท หรือมีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้น แต่หากคุณมีรายได้ทั้งปีมากกว่า 120,000 บาท คุณจะต้องทำการยื่นภาษีทุกปี แม้ว่าจะมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีก็ตาม โดยกฎหมายได้กำหนดขอบเขตของรายได้ที่ต้องยื่นภาษีและต้องเสียภาษีเพิ่มเติมไว้ดังนี้ค่ะ เงินเดือนไม่เกิน 10,000 บาท ไม่ต้องยื่นภาษี เงินเดือนไม่เกิน 26,583.33 บาท ต้องยื่นภาษี แต่ไม่ต้องเสียภาษี เงินเดือนมากกว่า 26,583.33 บาท ต้องยื่นภาษีและต้องเสียภาษี ในกรณีที่มีเงินเดือนไม่เกิน 25,833.33 บาท และไม่ได้จ่ายเงินสมทบประกันสังคม ต้องยื่นภาษี แต่ไม่ต้องเสียภาษี ในกรณีที่มีเงินเดือนเกิน 25,833.33 บาท และจ่ายเงินสมทบประกันสังคม ต้องยื่นภาษีและต้องเสียภาษี สำหรับใครที่สงสัยว่าสรรพากรทราบรายได้ต่อปีของคุณได้อย่างไร ต้องบอกว่าสรรพากรมีข้อมูลรายได้ของผู้เสียภาษีทุกคนอยู่แล้ว เพราะบริษัทจะต้องทำการหัก ณ ภาษีที่จ่ายไว้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สรรพากรรู้ได้ไม่ยากว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ และมีรายได้จากบริษัทหรือนายจ้างคนไหนบ้าง หลายคนมักจะเลือกรับค่าจ้างเป็นเงินสด เพราะไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย และมีความเชื่อว่าการรับเงินสดจะทำให้สรรพากรไม่มีทางรู้ว่าคุณมีรายได้ตลอดทั้งปีเท่าไหร่ แต่ความเชื่อดังกล่าวอาจจะไม่ถูกนัก เพราะไม่ว่าคุณจะได้รับเงินเดือน หรือค่าจ้างแบบเงินสด หรือไม่ถูกหักภาษีณที่จ่าย แต่บริษัทที่จ่ายเงินค่าจ้างจะต้องส่งรายการค่าใช้จ่ายของบริษัทให้สรรพากร ทำให้สรรพากรก็สามารถรู้ได้ว่าทั้งปีที่ผ่านมาคุณมีรายได้จากบริษัทไหนเท่าไหร่บ้าง และหากคุณมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องยื่นภาษี แต่ไม่ยื่นภาษีเงินได้ประจำปีให้เรียบร้อย คุณจะมีความผิดตามกฎหมาย มีโทษปรับทางอาญาสูงสุด 200,000 บาท และจำคุกสูงสุด 1 ปี ซึ่งในบางกรณีคุณอาจจะต้องเจอกับค่าปรับและเงินเพิ่มด้วย การยื่นภาษีผิดแทบจะเป็นเรื่องปกติของผู้เสียภาษี ไม่ว่าจะเป็นกรอกค่าลดหย่อนภาษีไม่ครบ กรอกเงินได้ไม่ครบ หากคุณยื่นภาษีไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจไป เพราะคุณสามารถยื่นภาษีใหม่อีกครั้งได้ โดยการเริ่มต้นยื่นภาษีใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรก และคุณสามารถทำการยื่นภาษีใหม่กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าจะครบกำหนดเวลาการยื่นภาษี กรณียื่นภาษีออนไลน์ คุณสามารถกรอกข้อมูลใหม่ ซึ่งระบบจะเตือนว่าคุณได้ทำการยื่นภาษีเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกการยื่นเพิ่มเติม และแก้ไขเป็นข้อมูลรายได้ที่ถูกต้อง ในกรณีที่คุณทำการยื่นภาษีเพิ่มเติม แนะนำให้คุณตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายได้ ข้อมูลค่าลดหย่อน จำนวนภาษีที่ถูกหักไว้ ให้ครบถ้วน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเริ่มต้นยื่นภาษีใหม่อีกครั้ง ส่วนใครที่ยื่นภาษีผิดและได้เงินคืนภาษีจากสรรพากรเรียบร้อยแล้ว แต่พบว่าได้รับเงินคืนภาษีมากกว่า ให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่สรรพากร เขตพื้นที่สาขานั้นๆ เพื่อแจ้งความผิดพลาดที่เกิดขึ้น จากนั้นสรรพากรจะพิจารณาคืนเงินภาษีตามการยื่นภาษีครั้งใหม่ให้แก่คุณ หรือหากได้รับเงินคืนภาษีไม่ครบ เจ้าหน้าที่สรรพากรจะทำการโอนเงินคืนภาษีในส่วนที่เหลือให้คุณอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่สรรพากรพิจารณาแบบแสดงรายการภาษีที่คุณยื่นแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แต่บอกก่อนว่าในกรณีที่คุณต้องได้รับเงินคืนภาษี แต่ยื่นภาษีผิด อาจจะทำให้คุณได้รับเงินคืนภาษีช้ากว่าเดิม เพราะเจ้าหน้าที่ต้องทำการตรวจสอบแบบภาษีที่คุณยื่นใหม่อีกครั้ง จึงเป็นเหตุผลให้คุณได้รับเงินคืนภาษีช้านั่นเองค่ะ สาเหตุที่ทำให้คุณได้เงินคืนภาษีช้า ประกอบไปด้วย 1. ยื่นภาษีไม่ครบ เช่น กรอกรายได้ไม่ครบถ้วน ทำให้สรรพากรต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบว่ารายได้ที่คุณยื่นมาตรงกับข้อมูลที่สรรพากรมีหรือไม่ 2. เอกสารไม่ครบ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารยืนยันรายได้ หรือเอกสารเกี่ยวกับการใช้สิทธิค่าลดหย่อนภาษี 3. ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ เจ้าหน้าที่สรรพากรจะทำการโอนเงินคืนภาษีในส่วนที่เหลือให้คุณอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่สรรพากรพิจารณาแบบแสดงรายการภาษีที่คุณยื่นแก้ไขไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
ลุงนี้ยื่นภาษีไปนานแล้ว
หนีไม่พ้นหรอก